ตำรับยาไทยทั้งหมดที่เข้ากัญชาเผ็ดร้อนทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย เขารู้ว่ากัญชาใช้เป็นยาเดี่ยวไม่ได้เพราะระยะยาวแล้วมีผลมากกับเรื่องการเคลื่อนไหวที่ช้าลงและระบบช้าลงไม่ควรจะเกิดขึ้นกับทางเดินอาหารดังนั้น
ค่ะ อืม
กัญชาจึงเข้าไปกับยาร้อนทั้งหมด ลดวาโยธาตุกำเริบคือสารสื่อประสาทที่กำเริบเกินพอดีการอักเสบเกินพอดีระบบภูมิคุ้มกันที่เพี้ยนแล้วเกินพอดีทำให้เกิดการอักเสบมากในกลุ่มนี้ ใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
เวลาเราพูดถึงว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีมรสุม กินอาหารเผ็ดร้อนเพราะว่าเป็นโรคแก้โรคทางลมเรายังนวดเก่งด้วย
อืม ค่ะ
เพราะว่าแก้โรคทางเลือดลม
อา
นะครับแสดงว่าเรามีทักษะจากภูมิภาค เพื่อให้มนุษย์เผ่าพันธุ์เนี่ยดำรงอยู่และก็สามารถมีสุขภาพที่ดีภายใต้บทบริบทของสิ่งแวดล้อมที่เขากำหนดมาไทยจึงเก่งมากทั้งเรื่องอาหารที่
ค่ะ
เผ็ดร้อนธาตุลม
อืม
สอง นวดเก่งมาก
ค่ะ
การไหลเวียนเลือด และยาก็เก่งมากเรื่องโรคเกี่ยวข้องกับธาตุลมนะครับ
อืม
ทีนี้ สามภายใต้สามเงื่อนไขนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตว่า ปีนี้เป็นปีที่ประเทศไทยมีการติดอันดับของซุป
อืม
อันดับแรกต้นๆของโลก
ค่ะ
นะครับมีอะไรบ้างครับคุณจิตจำได้ไหม
ข้าวซอย
ข้าวซอย
ค่ะ ก่อนหน้านี้มีมัสมั่นด้วยนะคะอาจารย์
มัสมั่นก่อนหน้านี้ก็เคยมีติดอันดับ
ค่ะต้มยำกุ้งต้มข่าไก่ใช่ค่ะ
ต้มข่าไก่เห็นไหมครับ เผ็ดทั้งนั้นเลยแล้วทำไมเผ็ดเนี่ยมันถึงสามารถขึ้นไปอันดับโลกได้
อืม ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมครับ ระบบประสาทในการชิมรสอาศัยธาตุลม
อืม
ดังนั้นรสอาหารเผ็ดร้อนจากประสบการณ์ของประเทศที่มีความเข้าใจเรื่องธาตุลมเป็นอย่างดีเนี่ย ถึงขนาดท่านอาจารย์คมสันทินกรนะ
ค่ะ
ราชสกุลทินกรเก่าเนี่ย ซึ่งเป็นหมอไทยถึงขนาดระบุว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอาหารแห่งสายลม ใช้คำเพราะมากซึ่งถูกต้องเลย
อืม ค่ะ
คือเป็นประเทศที่ร่ำรวยความรู้เกี่ยวข้องกับธาตุลมทีนี้ กัญชาตามสรรพคุณเภสัช ตามพระคัมภีร์สรรพคุณเภสัชบอกว่าแก้ไข้ผอมเหลืองหากำลังไม่ได้
ค่ะ
เป็นด้วยวาโยธาตุกำเริบ
อืม
วาโยธาตุก็ธาตุลมเห็นไหมครับ
ค่ะ อืม
ตำรับยาไทยทั้งหมดที่เข้ากัญชาเผ็ดร้อนทั้งหมดเลยครับทั้งหมดเลย เขารู้อะไร เขารู้ว่ากัญชาใช้เป็นยาเดี่ยวไม่ได้เพราะระยะยาวแล้วมีผลมากกับเรื่องการเคลื่อนไหวที่ช้าลง
ค่ะ อืม
และระบบช้าลงไม่ควรจะเกิดขึ้นกับทางเดินอาหาร ดังนั้น กัญชาจึงเข้าไปกับยาร้อนทั้งหมด ลดวายโยธาตุกำเริบคือสารสื่อประสาทที่กำเริบเกินพอดีการอักเสบเกินพอดีระบบภูมิคุ้มกันที่เพี้ยนแล้วเกินพอดีทำให้เกิดการอักเสบมากในกลุ่มนี้ ใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
และฤทธิ์เมาเบื่อรสเมาเบื่อเขาจะใช้กับโรคธาตุน้ำเช่นฝีหนอง รสเมาเบื่อของกัญชาซึ่งแก้วายโยธาตุกำเริบเนี่ยระบบประสาทนี่นะครับจึงมาใช้กับสะเก็ดเงินได้เหมือนพวกเมาอย่างอื่นเช่นกระเบาพวกนี้ที่เมาแล้วสามารถลดอาการอักเสบเกินพอดีในระบบภูมิคุ้มกันที่เพี้ยนได้
อืม
เอนโดเรียกว่าวายโยธาตุกำเริบเนี่ยคล้ายคลึงกับคำอธิบายในยุคใหม่ว่าด้วยเรื่องของเอนโดคานาบินอยด์คือสารกัญชาในร่างกายของมนุษย์ที่เกิดมาก็มีอย่างธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเขาร่ำรวยการใช้กันการบีบนวดและอาหารเนี่ยผมจะบอกว่าใครก็ตามที่ใช้กัญชาเดี่ยวนะ คุณต้องกินอาหารเผ็ดร้อนคู่
ค่ะ
เสมอ
อืม
ถ้ายิ่งใช้กัญชาเยอะผมจะกลับมาใช้ยาลม
อืม
เสมอถ้าเป็นยาน้ำมันกัญชานะครับ
ค่ะ
ไม่มีหมอไทยปล่อยให้ใช้กัญชาเป็นยาเดี่ยวเด็ดขาดถ้าเขาเข้าใจจริงๆนะครับคนไม่เข้าใจก็เรื่องหนึ่งนะแต่เมื่อไหร่ถ้าเขาเห็นภูมิปัญญาเขาจะรู้ว่า ถ้าคุณจะเลือกใช้กัญชาคุณต้องใช้คู่กับยาลม หรือผสมยาหอมผสมแล้วแต่กรณีแต่ยาลมจะเป็นฐานเลยเพราะเป็นยาร้อนจัดนะครับเพื่อมาถ่วงดุลรสของกัญชาที่กำลังดึงวายโยธาตุกำเริบ ลงมา
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่กระทบต่อทางเดินอาหารที่เคลื่อนตัวไปไม่ให้เสียธาตุลมจนเกิด การ กระทบต่อระบบ การย่อยอาหารและการขับถ่าย
ค่ะ